ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ไลออนปาร์คอยุธยานะครับ เราจะมาเที่ยวชมสัตว์ วันนี้คนมาเยอะมาก เพราะว่ามันเพิ่งเปิดไม่หลายวัน แต่ที่จริงมันเปิดตั้งนานแล้วแต่เพราะโควิดเขาเลยปิดนานมาก
ฟังที่ไหนมาเนี่ย
เห็นเขาพูดกันในรถ ใช่ไหมอยู่ Bird เดเอ้ย Bird เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ Bird Dome ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ Bird Dome นะครับแปลภาษาไทยคือ
ไอ้โดมที่มีนกอ่ะ
นกเยอะมากเลยค่ะ
ไหนเนี่ยอันนี้ยิ้มหวาน เดินแบบไหนครับเดินแบบไหนครับ
ขยับจมูก
เหมือนใคร
เหมือนพี่
พี่ไหน
พี่โล
พี่ดูดิขยับจมูกฉันดิ
น้องบอกเหมือนพี่โลก
นี่พี่ลองทำนี่พี่ทำงี้นี่ คอเห็นไหมคอพี่คอ ลูบหัวดิลูบหัวสิ เออไม่ต้องกลัวหรอกสิลูกเอาให้มันกินคำดิ
เราพบยูนิคอร์นครั้งแรกในประเทศไทย
ไหนครับไหนครับไหนอยู่
<laughs>
พูด
อ้าว
ตัวเองอ่ะพูด
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ไลออนปาร์คอยุธยานะครับ เราจะมาเที่ยวชมสัตว์ วันนี้คนมาเยอะมาก เพราะว่ามันเพิ่งเปิดไม่หลายวัน แต่ที่จริงมันเปิดตั้งนานแล้วแต่เพราะโควิดเขาเลยปิดนานมาก
ฟังที่ไหนมาเนี่ย
เห็นเขาพูดกันในรถ ใช่ไหม
จะไปไหนครับ
อยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์มีนะครับมีม้าลายมี
มีม้าลาย มีสิงโต มีสิงโต
ไปเดี๋ยวเราไปขี่ม้าขี่ม้าป่ะ
แล้วก็มีเสือ
หมาป่าพ่อ
ม้าจริงดิ เดี๋ยว เอาเรื่องอะไร หนูเอากระต่ายอะไรคะหนู
ม้าสีเขียวค่ะ
แล้วหนูอะหนู เอากระต่ายอะไรคะ เด็กเก่งเก่งทำไมอะลูกฮะ มายิงขึ้นมา
อยู่ Bird เดเอ้ย Bird เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ Bird Dome ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ Bird Dome นะครับแปลภาษาไทยคือ
ไอ้โดมที่มีนกอ่ะ
โดมที่มีนกอ่ะ
เออไปดูที่ข้างในเป็นไง
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะครับเป็นยังไง แสบหูมากอ่ะ แสบหูมากของผม
ทำไมอ่ะ
เสียงนกบิน
ทำไมเขามีโซ่ด้วยอ่ะ
เนี่ยนกกันหนี นกเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ ดูไปดู มาดิ
มีโชว์ด้วย
อ๋อมีโชว์โชว์นกบิน
มีนกทำอะไรฮีโร่
เมื่อกี้นกทำอะไรลูก
บินโชว์
โอ้โหบินสองรอบเลยอ่ะ
เฮ้ยบินอีกทีแล้ว
พี่ก็ทำให้น่าดูดิ
แต่ก็มีตัวอีกหลายตัวอยู่ สนุกมาก นกโชว์สองรอบ
ไปจับลูกด้วยนะสองคน
อะไรวะเนี่ย
เด็กอยู่ใช่ไหม
โอ้
ไหนเนี่ยเอาละยิ้มหวาน เปิดเงินหน่อย
ไปนั่งตักพ่อตักแม่ไง
ไปป่ะ
เขาก็บอกว่า แล้ว ถ่ายไหมเนี่ย
ที่เราดูลิงไปเดี๋ยวเราไปดูปลาต่อนะครับปลาบ่อใหญ่มาก ตอนนี้เราจะไปดูกระต่ายนะครับ หรือเปล่า
มั้ง อ๋อกระต่ายปิดแล้วอดเลย
แล้ว
หนึ่งสอง
นี่ผิวพรรณมีมงกุฎนะครับแปลว่าเขาเป็นราชาป่านะครับ
นี่ไง ผิวพรรณสีเทา
ผิวพรรณสีเทาขนสวยงามลูกตารู้สึกแปลกๆ
เป็นไงครับ มันเหมือนกับคนที่แบบเฮ้ยอะไรวะ
แล้ว
ตกใจตลอดเวลา
ก็แก้มสีแดงฉ่ำเลยครับ แล้วก็หางดำๆแล้วก็เดินแบบย่องๆขึ้นไปล่าเหยื่อ
เดินแบบไหนครับเดินแบบไหนครับ ไปแล้วจะกลับบ้านแล้วลูกเดินลูก มึงจ่อยกูได้ไงเนี่ย
นี่นะครับเราอยู่กรงม้า นี่ม้าเต็มเลย
นู่นไงทางนู้น
นี่นะครับเราจะเข้าไปในกรงเสือ
เขาไม่ให้อาหารเขาหรอ
Lion ตัวผู้ tiger ตัวเมียรวมกันเป็น liger
ตัวมันจะใหญ่กว่าสิงโตปกติอ่ะ
พี่เดี๋ยวหนูจะเข้าไปข้างในไหมครับ
มันง่วงนอนก็ไป
สิงโตขาว ไม่ใช่มันโชว์การแสดงอะไร
มันหมุนตัวโชว์อยู่นะ
มันจะออกเลย
นี่นะครับเขาบอกห้ามปีนเราก็ไม่ปีน
ทำไปเปิดไฟทำไป
นี่นะครับแพะ มันมีป้ายเดี๋ยวเราไปอ่านกัน
เดี๋ยวพอเรามาก่อนเราก็ได้ไอ้นี่ก่อนแชร์ก่อนคนก็จะได้มาใช่ป่ะ
มาก่อนได้เปรียบเวลาเปิดของ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือแพะแคระ
ใช่เหรอ
แค่ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษโชว์ภาษาอังกฤษนะครับ
แค่แพะแพะแพะมา
โอเค
มั่วดีจังเลย
โอ้โหตัวนี้ท้องเปล่าลูกดูดิ นี่ท้องเนี่ย
ขยับจมูก
เหมือนใคร
เหมือนพี่
พี่ไหน
พี่ฮีโร่
พี่ดูดิขยับมาจมูกแค่นี้
น้องบอกเหมือนพี่โลไหนขยับโชว์ดิ
เอาจมูกเอาจมูกออก
เออเหมือนเรื่องจริงด้วย
เต่าก็ได้นะไปให้เต่าก็ได้
เฮ้ยอย่าผลักกันนะเฮ้ยอย่าแกล้งกัน
ปกติลูกเขาก็หิวเราให้เขากิน
เมื่อกี้มันผลักเลยอ่ะ
ทำจมูกด้วยจมูก อุ้ยตัวดำดิ มันไม่ใช่เหมือนเต่าที่บ้านนะลูกนะ พี่
ลิงกระรอกนะครับ ตัวเล็กน่ารักเลยอ่ะ
เหมือนเป็นลิงผสมกับกระรอกอะ
เหรอ
แต่ชอบลอกกันบ้าน
เฮ้ย
รอกกันบ้านด้วยเหรอ
เล็งไงเดี๋ยวผีเยี่ยวใส่ผมนะ
อย่าฉี่นะเฮ้ย
มีกระจูด้วย
ลิงเดบาซ่า
นี่ไง
นี่โชว์มาสองรอบ
ผิวสวยเนาะ
อืม
นี
ขนสวยสว่ย
แอคแอคด้วยแอคเลย
ที่ผายเลย พี่ทำเดินไงเดินไงทำดิเดินดิ
มันเหมือนมี หนวดอ่ะ
โหมันดิ้นเลย
มันต่อยขอบ นี่นะครับลิงมาโมเสสนี่เห็นเต็มตาเลยว่ามา
เป็นไงหน้าตามันลักษณะ
หน้าตาเป็นไงอธิบายดิ
คือแบบ ตัวเล็กลักษณะเป็นลิงที่มีขนาดเล็กมากมีหางยาวเหมือนเทียบกับลำตัวเพศผู้มีขนาดใหญ่กว่าเพศเมียเล็กน้อย ขน
นี่
บนลำตัว
นี่พี่ลองทำนี่พี่ทำอย่างนี้นี่ คอเห็นไหมคอพี่คอ ก็เอาอีกรอบนี้มันจะทำยังไง โอเค มา เก่งมากเลยมา
ตอนนี้เปิดฉี่
เนี่ยนกยูงของแท้
นี่ครับกอจระเข้
ภาษาอังกฤษ
โคโคได
หิวดิพี่ตกที่ดิ อ้าว โอ้โห พระเจตบอกโอ้
ตื่นเต้นครับว่ามันจะกินหรือไม่กิน
แล้วไงต่อฮะดูจากเหงื่อนะครับดูจากเหงื่อ
กลัวไหม
กลัวว่าลูก
ไม่
ไม่กลัว
จระเข้
โอ้โหเป็นไม่ใช่เป็นร้อยเป็นพันเลยเนาะ
อยากเจองู
เดี๋ยวเจองูมันไม่
แล้วแม่อันนี้นะหนา
เออไปดิไป
พี่ถือไว้
สามารถเลี้ยงได้
พี่
หนูยักษ์สามารถเลี้ยงได้
จิงโจ้จิงโจ้
พี่พูดดิ พี่พูดดิ
จิงโจ้กระโดด
ตัวอะไรฮีโร่
นี่นะครับหนูยักษ์
นี่ ลูกทำดีๆลูกทำดีๆเออทำดีๆลูกปล่อยที่ป่ะ
นี่นะครับหนูยักษ์ มาหากล้องให้ดูเลย
ระวังนะระวังนะ
หนูยักษ์สามารถเลี้ยงได้หรือมั้งนะ
ดูฟันดูฟันกัดที่นิ้วขาดเลยนะ
กัดนิ้วขาดเลยนะลูกเนี่ย
ขนมันเม่นเลยไหมลูก ไม่ใช่ครับ ฮะขนเหมือนเม่นหรือเปล่า
คล้ายๆเหมือนคล้าย
อันหนึ่งป่ะไปหยิบเอาอันใหม่เลือกอันใหม่ป่ะ เมื่อกี้ให้กินไม่กิน ไปหยิบเอา เอาของซีโร่เอาของเจมาไหม เอาอันใหม่ อันนี้เรียกจิงโจ้ ใช่เพิ่งเปิดปีที่แล้วเองจิ
พี่
นี่ครับ
ไปดูข้างในเลยตอน
กระต่าย
เราจะไป
เราจะเข้าไปแต่เรากินไอติมก่อน
แม่ตายกินเนี่ย
เชิญด้านในได้นะคะกระต่ายกินไม่ได้
กระต่าย ไป เดี๋ยวกินที่เหมือนแป๊บนึง อยากอยู่
อยากเอาให้อยู่
กินเดี๋ยวกินที่หมดกันลูกค่อยเข้าไปต้อง
อ่ะถือป้าไปก่อนนะ กะเพราแก้ท้องอืด กะเพราแก้ท้องอืดอยู่นี่ อ่ะป้าเจป้าเจอ่ะไปเอาตะกร้าที่ป้าเจมา ป้าเจขอตะกร้าหน่อยไปเลยไป อ้าวไป เอาพี่เอาลูกอ่ะ จักรจี ลูก เจรอหยิบไอ้เนี่ยที่ลูกกับพื้นเนี่ยเก็บหยิบลงมาก่อนสิลูก ไปแย่งหมดแล้วเนี่ย พ่อจับลูกหน่อยดิ
จะกลัวทำไมลูกฮะ บอกให้มันดิมาเดี๋ยวพ่อจับเอามือจับมือมาจับมือมาแม่ถือดิ เนี่ยดูพ่อนะดูพ่อนะ
ใต้ท้อง
ไม่เจ็บใช่ไหม
นี่ค่ะช้อนตูดได้ค่ะ
มันก็ถีบหน้าให้หรอก
อย่าลูกเลยพี่ปล่อยพี่ปล่อย
นี่นะครับอูฐ
ถ้าเดินถ้าเดิน
มาเดินเหรอแป๊บนึงขอดู
มันลงไปนอนกิ้งแล้วน่ะ
ถ้าเดินไงครับ เดินก็เทิดวัดตัวไป ว่า
ร้อนแล้วทำไงอ่ะ
ขี่ได้ไหมเนี่ยถ้าเป็นความจริง
ได้
แต่ที่นี่ขี่ไม่ได้
อืม
สบายเลยอ่ะ ใช่ไหมลูกผม
ใช่อันนู้นมานะ
น้ำไปที่กี่ตัวแม่
นี่อันนี้ยาย่าท้องกับณเดชน์ส่วน
ยาย่าอยู่ตรงนี้
ยาย่า
แต่ย่าที่หันข้างหลังให้อ่ะ
นี่ยาย่าอยู่นี่ลูก
มากี้มากี้มาก็ได้ลูก
ไม่อันนี้ไม่ใช่ยาย่า
มาแล้ว
มาเร็วมากี้มามาแล้ว
โอ้มากี้แล้ว
มากี้มานู่นเขาให้อาหารน่ะมากี้มากินให้น้องหน่อยเดี๋ยวเอาเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วลูก
ให้เร็วลูกเดินมาทางนี้ลูก
เนี่ย
จะไปเอามาสิจะให้เปล่า
ไม่เอามันไม่กินกินแค่นี้
ไม่กินลูก
ทำไมนี่มันเป็นสีม่วงอ่ะ
ไม่สบาย
เป็นอย่างนั้นแหละ
ให้เขาอีกมือจับให้อีกค่ะ
นี่เสียงกลืนเท่จัง
เสียงกลืน
ลูก
รูปได้เหรอ
อย่าเสียงดังสิอย่าเสียงดัง
ให้ลูกได้
กลัว
กลัวกลัวพี่
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณครับ
ครับก่อน
ลูบหัวดิลูบหัวสิ เออไม่ต้องกลัวหรอกสิลูกลูกเอาให้มันกินคำดิ กินคำแล้วก็ลูบหัว สร้างภาพหน่อยรู้ว่ามีว่าเป็นเด็กรักสัตว์ เห็นไหมเอาสิหูเนี่ย หิวมากเลยนะลูก
คนเดียวเลยมากกี้มากกี้คนเดียวเลยอ่ะ
มักกี้เป็นดารา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยัง เลยเลยเห็นป่ะน้องตัวเล็กยังกล้าให้เลยลูกอ่ะ
เออ
เร็วดีลูกอ่ะเข้าไปสิลูกอ่ะ
เออ
พี่หลบให้น้องหน่อยลูกพี่หลบอ่ะ
พี่ไม่ต้องถอยพี่ไม่ต้องถอยลูกเขา
มาแม่
ได้ไง
อ๋อแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
มา
นี่นะครับเราจะขี่ม้า แล้วนึง มันรู้สึกเบาะเอียง
เขาก็จัดอยู่อะสิ
ไอ้เนี่ยเบาะตรงแล้ว นี่เสนามาน้อย
อย่าไปอยู่ตีหลังมันชอบถีบนะหลังมา
จะรับน้ำหนักหนูไหวเหรอลูก
ไปนะครับมารับได้กี่กิโล
เอาขาสอดเข้าไปสิจะให้พี่เขาไอ้นี่ทำไมอ่ะ
ต้องหน่อย
เขาถ่ายรูปให้อยู่แล้ว
ขับแม่ไม่ไหวแล้ว เจโร่นั่งไหม นั่งค่ะโร่จะนั่ง
รอขี่ม้า
ไม่กลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
นี่
เราพบยูนิคอร์นครั้งแรกในประเทศไทยครับ
ไหนครับไหนครับไหนมาอยู่ครับ
นี่
<laughs>
เข้าใจทำนะตักเปียได้ลูกดูดิ
มันร้อนเป็นไงต้องถักไว้
เป็นเพศเมียแน่เลย
ตัวนี้ม้าของซีโร่จะขี่แล้วใช่ไหม
นี่ซีโร่เอล
เข้าใจทำนะ
นี่ยูนิคอร์น
นี่ถักข้างๆให้ดูผม
เออ
เก๋ดีกว่า
เปลี่ยนสีตัวด้วย
มาซีโร่มาครับลูกมา เดี๋ยวพ่อไปโอ้ย
พ่อออกเลยพ่อออกเลย
ไปเอา
โอ้ จอยมา
เอามาเดินตามเราอ่ะกลัว
เร็ว มาดิด
โอ้โหหางม้าก็ถักเปียด้วยอ่ะ
เจ๋งว่ะตัวนี้
อย่าเดินหลังม้าหนูบอก เดี๋ยวมันถีบนะ
มันถีบไม่ถึงหรอกไกลอยู่
บ๊ายบายยี่ห้า ใช่โลกไม่งั้นไม่มีลูกนะโลก
เฮ้ยเดี๋ยวมองกล้องน่ากลัวนะ ยิ้มหน่อยเร็ว เฮ้ย สนุกไหมคะ
บ๊ายบาย
เก่งมากเลย
พี่อย่าไปเหยียบหญ้าเขา
ผมเป็นเด็กดีมากเลยพี่โมให้คะแนนเต็ม10
ขอจบเพียงเท่านี้กับการไปเที่ยวกรุง Sriayuthaya Lion Park นะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างอ่ะ
คือได้ไปเจอยีราฟ
เราไปเล่น นก
แล้วก็นกที่โชว์การแสดงวนรอบ2ที นกแบบนี้นะครับแล้วก็ หนูตัวยักษ์อ่ะอันนั้นอ่ะแล้วก็ อีกหลายตัวม้าจระเข้ด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วอย่าลืม
ติดตาม
ฝาก ติดตามบูมาซาทีแล้วก็ติดตาม Facebook Hero Family นะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า